เธอฟ้องมาฉันก็ฟ้องกลับไม่โกงแฟร์ๆสำหรับมหากาพย์คุณแม่แพรวพราวกับทาง ภรรยาฝอฝรั่งอยู่ที่ต่างประเทศค่ะ
ค่ะ
โอ้โหพี่น้อง ต้องบอกว่าเรื่องนี้มันบ่บ่น่าจะบ่จบง่ายมันบ่คำพ้อย
แมนก็คือมันกับว่าต่างฝ่ายต่างแบบไม่จบมันก็ไม่จบแล้ว
อ้าวไม่จบมันก็คือไม่จบแล้วไม่มีใครยอมใครต้องถามความก่อนว่ามันมี
อ่า ค่ะ
เอฟ ซี ออกมาเรียกร้องคุณแม่แพรวพราวนะคะว่าทำไมไม่ออกมาปกป้องตัวเองบ้างทำไมปล่อยให้ภรรยาฝรั่งน่ะอ่าภรรยาชาวต่างชาติคนนั้นน่ะ
อืม อืม ค่ะ
ด่าได้ทุกวันขนาดนั้นทั้งไลฟ์สดทั้งโพสต์ทั้งคลิปทำไมถึงยอม
อืม
หมู่บ้านคุณแม่แพรวพราวก็เลยออกมาแบบว่าเปิดหลักฐานที่แสดงบอกว่าฉันก็ออกมาปกป้องตัวเองแต่ฉันแค่ไม่ให้ค่าคนเหล่านี้
อืม
ฉันคอยปกป้องตัวเองอยู่
ค่ะ
เงียบๆอ่าพี่น้อง
ใช่ แล้วโพสต์นี้คือเป็นประเด็นค่ะเป็นประเด็นเป็นกระแสแฟนคลับให้การตอบรับให้การพูดกันเยอะแยะมากมายค่ะเพราะว่าการกดไลค์กดแชร์คือโอ้โหช่ำมากพี่น้องเอ้ยอ่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเพจอ่าคุณแม่นะคะแพรวพราวเนี่ยอ่าก็คือโพสต์นี้เชื่อว่าทุกคนคงจะเห็นกันแล้วล่ะเพราะว่าโอ้โหดังมากเนาะ
เห็นแล้วค่ะ อ่า
อ่าคุณแม่แพรวพราวนะคะบอกว่าไม่ใช่ว่าไปบล็อกตัวเองนะคะแค่ทำอะไรบางอย่างอาจจะไม่ได้โพสต์หรือบอกทุกเรื่องเพราะหนูไม่ให้ค่าคนพวกนั้นต่อไปนี้ใครเห็นคลิปหรือโพสต์อะไรไม่ดีไม่ต้องส่งให้หนูดูนะคะแต่ว่าขอความร่วมมือส่งให้น้องก้อยอ่า
ค่ะ
เพราะทุกอย่างหนูรวบรวมข้อมูลมาสักระยะแล้วสาวบุรีรัมย์รอดอ
อ่า
สวด อ่าประมาณนี้เนาะอืม
อ่ารอดสวดนะคะเป็นชื่อย่อที่หลายๆคนอาจจะหูจักดีอ่าใช่ไหมล่ะคำพลอยแล้วก็ต้องบอกว่ากลับกลายเป็นว่าเอ้ยทำไมทัวร์กลับมาลงที่คุณแม่แพรวพราว
อืม อืม
คือฝั่งนั้นก็ไม่ยอมเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็คดีพลิกตรงที่ว่าคุณแม่แพรวพราวอาจจะโดนข้อกฎหมายเอาข้อมูลส่วนตัวเขามาเผยแพร่หรือเปล่า
ค่ะ อืม ใช
ตรง่นี้ถ้าเรามองด้วยความที่ว่าเราเป็นคนนอกเราไม่รู้ว่าใครเป็นใคร
อืม
เราดูแค่นี้เราก็ไม่ทราบนะคะว่าเป็นใคร
ใช่
อ่ะที่คุณได้แพรวพราวมาโพสต์นะเขาโมโหเนี่ยเป็นไผเพราะเขาปีดไปหมดแล้ว
อืม อืม
แต่เจ้าตัวรู้ว่าเป็นตัวเองก็เลยบอกว่าคุณเอาข้อมูลฉันนะมาเผยแพร่แบบนี้ไม่ได้นะมันผิดกฎหมาย
อืม อืมแล้วสำคัญคือแฟนคลับด้วยเนาะในการที่ใต้คอมเมนต์บ้างแหละหรืออะไรบ้างแหละในการที่ว่าโยงไปใส่คนนี้อ่ามันก็คือมัน่
อืม ค่ะ ใช
มันทำให้แบบเออนั่นแหละพี่น้องขา
มันก็เลยว่าเป็นข้อมูลคนนี้หรือเปล่าแล้วตัวย่ออีก
เออ อืม
แต่ใดๆนะคะคันสมมติตามขอกฎหมายนะคะกฎหมายเขาไม่ทราบกับเราหรอกว่าใครเป็นใคร
อืม
ถ้าปิดไปขนาดนี้แล้วนะคะอาจจะไม่ไม่ผิดถึงขั้นนั้นก็ได้เขาเขาก็มีทนายนะคะเขาก็มีทนายเขาก็มีคนที่คอยเบิ่งรายละเอียดให้เขาอยู่แล้ว
อืม อืมอันนี้คือก็ต้องจัดกันต่อไปนะว่าจะเป็นอย่างไรในการที่อ่าเอาอะไรเขาเรียกข้อมูลราชการข้อมูล
อ่า ใช่ค่ะ หาข้อมูลส่วนบุคคลนำมาเผยแพร่ประมาณนี้แต่ใดๆนะคะทางอ่า
เอ่อส่วนบุคคล อืม
สาวสวีเดนคนนั้นนะคะ ก็ไม่ยอมนะคะ
ค่ะ
ออกมาโพสต์เช่นเดียวกันว่าฉันน่ะฟ้องเธอก่อนแล้ว
เออ กูฟ้องมึงนานไปแล้วค่ะ
อืม
อ่า ประมาณนี้เนาะ
อ่า
แล้วก็เออเนี่ยให้ชนะนะคะในการฟ้องฉัน อ่าก็คือพร้อมกับรูปนี้เลยค่ะพี่น้องค่ะ
อืม
ก็คือ
คือฟ้องนานแล้ว
อืม
อ่า ประมาณนี้
อืม
คือมีการ แล้วก็หลังจากที่โพสต์ออกไป
อืม
เอฟ สอง เอฟ ซี กับเขามาคอมเมนต์ว่าก๊อปรูปมาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ
เออ
พี่น้อง แต่ว่ากันแล้วแต่ผู้ใดจะคิดจังได้นะคะ พี่น้อง เพราะว่าแต่ละคนน่ะ
ค่ะ
ก็มีสิทธิ์ที่จะปกป้องตัวเองถ้าพูดตามความจริงนะคะ
อืม ใช่ ก็คือว่าเออนี่แหละเนาะ ใครทำฉันมาฉันก็เออ แบบ
ใช
ต้อ่งดูตัวเองอ่ะ
เฮากะถาเบิงนะคะ
อืมหาเบิ้งพี่น้องค่ะว่าจะเป็นยังไงต่อไป อืม
อ๋อ ก็คือนี่แหละ ทางอ่าสาวสวีเดนคนนั้นนะคะ ก็ได้มีการออกมาโพสต์อีกนะคะ
อืมโพสต์ต่อเนาะจากรูป บอกว่าคนทั่วไปไม่มีสิทธิ์ค้นทะเบียนราษฎร์และไม่มีสิทธิ์เอาทะเบียนราษฎร์มาโชว์
นะ
ผิดกฎหมาย มึงนี่ก็ เออ นั่นแหละ ไม่เคยเสื่อมคลาย ได้อีกหนึ่งข้อหาค่ะ โอ้โห
อ่า
อืม
แต่นะคะก็ต้องรอดูว่าทางตำรวจตำรวจเขาจะว่ายังไงเนาะทุกคน แต่ว่ากับอุบย่อมกันอีหลีค่ะ
อืม แม่ก็คือ โอ้โห ดุเดือดมาก
ดูเดือดมาก
แล้วแฟนคลับทั้งสองฝั่งสองฝ่ายคือแบบเหมือนกับว่าก็ไม่ยอมอ่ะ
ไม่ยอมซัดกันไปซัดกันมา
อ่า
แต่สำหรับคุณแม่แพรวพราวนะคะ เชื่อว่าเพิ่นกะบ่ยอมให้ผู้ใดมาด่าเพิ่นฟรีๆไม่มีใครยอมใครให้มาด่าใครฟรีๆประมาณนี้นะคะ
อืม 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 ใช่ อย่าว่าแต่
อ่า
อ่า ศิลปินคนดังหรอก อ่า เฮ้าเนี่ยเฮ้าผู้หนึ่งเนี่ยไผมาด่ากะบ่ยอมคือกันแหละพี่น้องค่ะเนาะในการที่ด่าฟรีๆทั้งที่เราไม่ได้ทำอะไรให้แบบเสียหายหรือว่าผิดอหย่างจากแบบว่าเรื่องความเป็นจริงเลยนะ
อ่า เฮาก็บ่ยอมคือกัน อ่าพี่น้อง ใช่ค่ะ
เออ
ทุกอย่างนะคะที่มันเกิดขึ้นโอ้เชื่อว่าทุกคนจับตามองเหตุการณ์นี้คดีนี้อยู่เหมือนกันนะคะ
อืม อืม
ไม่มีใครไม่จับตามองค่ะทุกคน
ใช่
อ่า แล้วก็
อืม
ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ คือคนนั้นเขาอยู่ต่างประเทศด้วยแหละอ่า ถามว่าฟ้องได้ไหมนะคะ
อืม
มันก็ได้แต่มันยุ่งยากมากๆเลยสำหรับคุณแม่แพรว่พราว
ใช ค่ะ
แต่เขาได้เปรียบตรงที่ว่าเขาอยู่ต่างประเทศแต่เขาสามารถฟ้องคนไทยได้ อ่า รูปที่เขาเอามาโพสต์นะคะ เห็นว่าบางคนก็ไม่ใช่รูปก๊อป
อืม
เขาเอามาโพสต์ว่าซองจดหมายสีฟ้าเป็นซองจดหมายจากประเทศสวีเดนนะคะ เอาเอามาแจ้งความส่งมาที่ประเทศไทย
อืม
อันนี้ก็ถือว่าต้องเบิ่งต้องถาเบิ่งว่าสิเอาจังใด แต่เชื่อว่าคุณแม่แพรวพราวน่ะ เขาไม่ออกมาโพสต์อะไรบ่อยๆแน่นอนนะคะแบบว่าคือไม่ให้ค่า
อืม ใช่ก็คือน่าจะโพสต์นี้ก็คือน่าจะจบแล้วเนาะในการที่
ประมาณนี้ อ่า
ทุกอย่างคิดว่านะ
ถาเบิ่งไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง
อืม
เพราะมันเนี่ยฝากฝากคุณแม่แพรวพราวที่ได้ออกมาโพสต์เนี่ยทุกคนพัฒนันทศรักษาเนี่ยโพสต์ในหมู่บ้านที่ผ่านมาเนี่ย หลังจากโพสต์แล้วกะทำงานตามปกติค่ะพี่น้อง
อืม
แต่ว่าก็คือเป็นการออกมาโชว์ว่าฉันก็ปกป้องตัวเองอยู่นะ
อืม
อ่ะถึงเหตุการณ์นี้แต่คุณแม่แพรวพราวต้องบอกตรงๆว่าเบลอร์ไว้หมดทุกอย่าง
ใช่
ไม่ไม่ไม่ทราบว่าเป็นใครนะคะ ถ้าเราเป็นคนนอกมาดูไม่บ่ฮู้เรื่องเป็นผู้ใด
อืม ผู้ใดรู้แค่อายุหรือเปล่า แล้วก็ภูมิลำเนา
อายุแล้วก็สัญชาติแค่นั้น แล้วก็ภูมิลำเนาสามอย่างนะคะ
อืม ใช
ไม่มี่เลขเลขบัตรชื่อ บิดามารดาปีเกิดรหัสทะเบียนบ้านอะไรต่างๆปิดไว้หมดเลยนะคะไม่ทราบว่าเป็นตัวบุคคลนะเป็นใครถ้าบอกว่าจะมาฟ้องคดีเอาข้อมูลทะเบียนราษฎร์ออกมาแบบนี้อาจจะข้อหาอย่างนี้นะคะเราเชื่อว่าคุณแม่พาวเขาปกเขาป้องกันเจ้าของดีอยู่แล้ว
อืม อืม อืม
เออทาง เอฟ ซี ก็ออกมาคอมเมนต์เยอะแยะมากมายบอกบอกแล้วว่าแม่เนี่ยไม่นิ่งแน่นอนนะคะคนไม่พูดคนไม่โพสใช่ว่าจะไม่สู้
อืมก็คือสู้อยู่แต่เขาแบบสู้แบบเงียบๆแบบ
เออ สู้เงียบๆนะคะ
อ่าเขาเรียกอะไรนะเสือแบบถา
อ่า
ถาเป็นเออ
ถาตะกุบเหยื่อนะคะพี่น้องกับถาเบิ้งเอานะคะแต่สิ่งที่เราเห็น
ค่ะ
feedback ในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นใครก็ออกมาให้กำลังใจคุณแม่แพรวพราว save คุณแม่แพรวพราวเยอะเช่นเดียวกัน
อืมไม่ว่าจะเป็นทางศิลปินหมอลำเนาะหรือว่า
อ่า ค่ะ
อ่า
ออกมาส่งกำลังใจ
เออคนคนดอกคนดังสิกาลายนะคะในการที่เขาไปเห็นมาเนาะ
อ่า ใช่ค่ะการปกป้องตัวเองนะคะก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะคะอยู่ที่ว่าทางกฎหมายเขาจะวิเคราะห์เขาจะออกมาจังใดแต่ว่าเห็นเห็นแบบแบบว่าทนายผัดนะคะพ่อย
อืม ค่ะ อืม
ออกมาโพสต์คืออยากเห็นหน้าแท้นอ
อืม
เออรอดอสวดอนี่เป็นไผเพิ่นมาจังซี่คืออยากเห็นหน้าแท้เพิ่นมา
อืม ค่ะ
อ่ะก็ต้องรอดูว่าคดีจะคืบหน้ายังไงนะคะเสว่า
ขอให้จบ
ขอให้จบนะคะถึงถึงแม้กฎหมายทำอะไรไม่ได้แต่กฎแห่งกรรมเนี่ยมันทำงานเร็วจริงๆอย่างที่เราเห็นว่าช่วงนี้
ใช่เนาะ อืม ค่ะ
นะคะประเด็นต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางศิลปศิลปินออกมาปกป้องเนี่ยพอโดนสาวสวีเดนคนนั้นนะคะออกมา
อืม
ด่าอะไรแบบนี้ก็มีการออกไปฟ้องร้องอย่างเช่นหญิงลีนะคะก็ได้มีการไปฟ้องร้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเขาก็มีสิทธิ์มีเสียงที่จะปกป้องตัวเองค่ะ
อืม ใช่ ค่ะอ่าสำหรับวันนี้เนาะก็มีข่าวเรื่องราวที่เออขอให้ทุกอย่างจบลงโดยดีนะคะทั้งสองฝั่งสองฝ่ายเลยก็ว่าได้นะคะก็เป็นกำลังใจให้กับอ่าทางคุณแม่นะคะแล้วก็อ่า
ค่ะ ค่ะ ทุกๆคนนะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ค่ะ
ทุกคนในที่ ใช่ค่ะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนค่ะ